สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่แปดนะครับเดือนสิงหานะครับวันนี้ ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับฉะนั้นทำอะไรวันนี้ต้อง ระมัดระวังกันนะ โอเคนะครับมาดูนะครับมันมีคลิปนะครับบางคนเขาก็ รู้สึกนะครับจริงๆคนเราเนี่ยมันมีหลายคนในร่างเดียวนะครับเขาบอกว่ามนุษย์เรานะครับมีตัวตนนะครับที่เราแสดงออกนะครับให้กับคนทั่วไปเห็นนะครับนั่นคือคนแรกหรือว่าตัวหนึ่งของเราหรือว่าตัวตนหนึ่งของเรานะครับแล้วตัวตนที่สองนะครับมันคือ คนนะครับหรือการแสดงออกนะครับให้กับคนใกล้ชิดใกล้ตัวของเราเห็นนะฮะคนสนิทหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวเห็นอ่าแล้วก็ตัวตนที่สามคือตัวเรารู้นิสัยสันดานทุกอย่างเราดีทั้งหมดแต่ก็ไม่ บางอย่างไม่มีใครเคยเห็นนะครับแต่เรารู้ว่าเรามีไอ้สิ่งสิ่งนั้นอะไรประมาณนี้นะครับถูกไหมฉะนั้น เราก็จะต้องมานะครับมาจริงๆคนเรามาดูดวงได้นะว่าดวงชะตาแบบนี้นะครับนิสัยใจคอแล้วก็มีเบื้องลึกอะไรยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับใครที่อยากรู้ว่าด้านมืดของตัวเราแล้วก็ของคนที่เรารู้จักนะครับเขามีนิสัยด้านมืดเป็นอย่างไรบ้างเขาว่าด้านมืดไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเลวเรื่องแย่เลวทรามไม่ดีไม่ใช่นะฮะ บอกเลยครับว่ามันเป็นตัวตนตัวหนึ่งนะครับที่อีกร่างหนึ่งนะฮะของแต่ละคนที่ บางคนก็รู้แหละว่ามันเป็นด้านลบของเราแล้วเราก็พยายามกดไม่ให้ออกมานะครับก็ได้บางคนกดมาทั้งชีวิต เลยไม่ได้มีการแสดงออกก็มีก็เรียกว่าควบคุมจิตใจควบคุมนิสัยใจคอควบคุมจิตวิญญาณของตัวเองได้นะครับแต่บางทีถ้าอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์แรงหรือใครมายั่วโมโห อีกร่างหนึ่งของเราก็จะออกมานะครับก็มีหรือว่าอีกอย่างคือถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าตาจนนะครับในเรื่องต่างๆหรือถูกบีบคั้นถูกกดดันอะไรสักอย่างหรือหลายๆอย่างนะฮะ ร่างของเราอีกร่างหนึ่งก็จะออกมานะครับก็มีนะฮะก็ลองเข้าไปฟังดูได้นะครับอีกร่างหนึ่งของแต่ละคน ผมเรียกว่าด้านมืดนะครับหรือว่าเรียกว่า dark side นะฮะของแต่ละราศีนะครับมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะมันเป็นเรื่องดีของตัวเราบางทีมันก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามีก็ได้ แต่ว่าบางทีกับคนอื่นเขาอาจจะมองว่าไม่โอเคนะนิสัยแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นไรมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมันอยู่ที่ว่าเราออกมาใช้ในสถานการณ์ไหนครับกับคนดีๆแล้วก็โอเคเราก็ใช้ก็เอาเอาแต่เรื่องดีๆออกมาให้เขานะครับส่วนคนที่ไม่ดีนะครับเราไปดีด้วยบางทีเขาก็กดเราหรือบางทีเขาก็เล่นงานทำร้ายเราบางทีมันก็ต้องใช้อีกร่างหนึ่งเอาไปต่อกรอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับลองไปดูนะฮะโอเคครับวันนี้เรื่องของเลขมงคลครับมีตรงนี้ฮะ เลขแรกนะครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีนะฮะคือ เลขห้าครับ เลขแรกนะครับเลขต่อมาครับคือเลขเจ็ดครับแล้วก็ต่อมาคือเลขแปดครับแล้วก็สุดท้ายครับคือเลขสี่ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขหนึ่งนะฮะสีที่ถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะ สีแรกครับคือสีเขียวนะครับสีต่อมาคือสีฟ้านะครับสีต่อมาคือสีม่วงฮะ สีสุดท้ายคือสีเหลืองครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีแดงนะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับ พูดถึงนะครับใครเคย จับสลากนะครับ แล้วได้ของรางวัลอะไรที่ แพงที่สุดไหม ผมมานึกนะฮะ เวลาที่สมัยก่อนนะครับเราอาจจะเคยเขียนส่งชิงโชคถูกไหมฮะส่งชิงโชคนมตาหมียกตัวอย่างนะหรือว่านมตามะลินะครับเออเออสมัยก่อนมีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีเปล่าไม่แน่ใจนะใครที่พอทราบรู้ไหมฮะว่า แต่ก่อนนี้มันมีนมนมตาหมีไม่มีแล้วเนาะไม่แน่ใจกันนมกระป๋องนะฮะเหมือนตอนน้ำท่วมแล้วก็หายไปหรือไงก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่นมตามะลิน่าจะยังมีอยู่นะครับนมกระป๋องนะฮะแล้วก็ยุคนี้รู้สึกจะเป็น คาร์เนชั่นนะครับเข้ามาแทรกๆแล้วก็เข้ามากินการตลาดเยอะขึ้นนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะไม่แน่ใจว่าคนเดี๋ยวนี้ยังมีแบบส่งชิงโชครถเบนซ์หรือเปล่านะฮะสมัยก่อนมีนะ อันดับหนึ่งเนี่ยรถเบนซ์นะฮะอันดับสองรถญี่ปุ่นอ่าแล้วก็มีเงินสดอะไรพวกนี้หรือมอเตอร์ไซค์นะครับนี่เท่าที่ผมจำได้นะฮะใครเคยได้รางวัลนะฮะไม่ว่าจะเป็นจับสลากอะไรก็ได้นะฮะหรือว่าส่งชิงโชคนะฮะอะไรที่คิดว่ามีรางวัลใหญ่ที่สุดหรือว่ารางวัลที่แพงที่สุดของตัวเองนะครับหรือชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไปเคยจับสลากโรงเรียนก็ได้นะฮะเนี่ยเคยได้อะไรที่ มีค่านะครับหรือมีราคาหรือว่า รู้สึกว่าเออน่าภูมิใจนะครับหรือว่าน่าตกใจน่าประหลาดใจครับมากที่สุดนะฮะเขียนมาคุยกันบ้างนะ ผมเคยนะฮะได้ รู้สึกว่า มันจะเป็นครั้งหนึ่งนะฮะที่ได้แบบของที่แพงที่สุดนี่เคยชิงโชคด้วยนะฮะคือโคมไฟนะฮะโคมไฟ จริงๆไม่เคย ได้อะไรสักอย่างเลยเวลาไปชิงโชคคือไม่มีดวงด้านนี้นะครับจนเราจริงๆสมัยก่อนก็เออทำไมชีวิตไม่มีดวงแต่พอเราเรียนดวงแล้วก็ศึกษานะครับจนโอเคแหละนะฮะก็รู้ได้อ้อจริงๆนะดวงเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพวกจับสลากอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะผมไม่มีเลยมันจะเป็นเรื่องดวงเรื่องอื่นนะครับที่มันเฮงมากกว่านะฮะดวงแต่ละคนมันพอดูได้นะว่าดวงเราเฮงเรื่องอะไรนะครับคนที่ถูกหวยบ่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะเคยรู้จักนะฮะ โอ้เพื่อนคนนี้พี่คนนั้นนะครับคุณป้าคนนี้ถูกหวยทีสิบ ยี่สิบ สามสิบงวดติดๆอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาก็มีดวงแบบนี้นะคือคนเหล่านี้เวลาดูดวงชะตามันก็บอกได้ว่าดวงแบบนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรวยอ่าก็มีนะฮะหรือว่าได้แทบทุกงวด แต่ก็อาจจะ งวดละหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยนะครับก็มีนะฮะอ่าแต่บางคนบอกดวง ไม่มีดวงเสี่ยงโชคแต่ว่าชีวิตมีแค่ครั้งเดียวที่เสี่ยงแล้วจะได้แล้วเสี่ยงครั้งต่อไปก็จะไม่ได้แล้วก็มีนะครับครั้งเดียวแล้วเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยก็มีนะมันเป็นแล้วแต่ว่าดวงชะตาแล้วก็แล้วแต่จังหวะนะครับ timing ของเวลาของชีวิตนะครับมันลงประจวบกันพอดีนะฮะก็มีนะครับของผมเรื่องของดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะฮะเพื่อนๆเคยได้อะไรมานะฮะเขียนมาบอกกันบ้างนะครับว่าอะไรที่แพงที่สุดนะครับของผมได้โคมไฟนะฮะโคมไฟยังอยู่เลยนะ ได้มาตอนน่าจะป สี่นะฮะยังอยู่เลยแล้วแปลกที่ยังใช้ได้อยู่นะฮะเสียบปลั๊กไฟตรงผมเอาไว้เสียบนะครับปลั๊กไฟตรงหน้าตรงห้องพระนะครับเวลาที่สวดมนต์นะครับก็จะเสียบนะครับมันเป็นตัวน้อยๆสีเหลืองนะครับดูโบราณแล้วนะฮะก็ยังเปลี่ยนแค่หลอดอย่างเดียวนะฮะโอ้ทนมากเลยเราก็นึกว่ามันไม่ทนนะครับตั้งแต่ป สี่นี่โอ้โหกี่สิบปีแล้วคิดดูดิฮะก็ยังใช้ได้อยู่อีกนะฮะเนี่ยก็ภูมิใจมากนะฮะก็ยังอยู่นะครับเพื่อนๆมีอะไรที่จับสลากนะครับหรือว่าชิงโชคชิงรางวัลอาจจะรางวัลบริษัทกันนะฮะได้บางคนได้ทองคำคนได้มอเตอร์ไซค์นะครับเขียนมาบอกนะฮะว่าเคยได้อะไรแบบเจ๋งที่สุดนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูดวงครับสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับวันนี้เริ่มที่มังกรนะครับวันนี้มังกรเป็นมังกรที่คึกคักนะครับมีอะไรให้รีบทำเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับดาวประจำตัวนะครับคือดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็ดาวการงานนะครับคือดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้ดาวศุกร์นะฮะโคจรเล็งดาวพระเสาร์นะครับหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นคือมันมีโปรเจกต์งานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นครับข้อสองครับเรื่องงานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจบ้างนะครับข้อสามครับแต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ผลงานของวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับฉะนั้นวันนี้พอจะเร่งงานได้แต่ต้องบอกว่างานมันอึดอัดนะต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ช่วงนี้หรือว่าวันนี้นะครับ งานอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้างนะครับจะให้รู้ว่าโอเคนะวันนี้ถึงแม้อุปสรรคใดก็ตามวันนี้แก้ปัญหาได้นะครับ การงานอีกอย่างครับในช่วงนี้ดาวการงานคือต้องไปช่วยเหลือ เพื่อนฝูงคือหัวหน้าอ่าหรือว่าถูกใช้ไว้วานทำอะไรก็ตามนะครับวันนี้คือไม่ไม่ว่าง อยากจะสื่อให้ฟังว่าไม่ค่อยว่างเลยวันนี้จะทำอะไรส่วนตัวบ้างแล้วก็จะหาเวลาอะไรที่แบบชิลๆบ้างนะครับไม่ได้ครับงานด่วนเข้ามาหรือบางทีอาจจะต้อง รีบนะครับโกยหรือว่ารีบทำงานอะไรบางอย่างให้เยอะที่สุดนะครับหรือสะสมผลงานให้เยอะที่สุดด้วยนะครับนี่คืออย่างแรกนะ โอเคต่อมานะครับเรื่องของ การงานอีกอย่างครับระยะนี้ดาวอาทิตย์นะครับยังเล็งดาวพระเสาร์อยู่นะครับมันเลยอาทิตย์คือความร้อนนะครับ แล้วระยะนี้นะครับมันไปอยู่คู่กับดาวพระศุกร์นะครับมันเลยทำให้งานร้อนขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นนะสรุปข้อนึงครับงานยุ่งมากแล้วก็แก้ปัญหาได้อ่าโอเคนะมาดูเงินดีกว่าน่าสนใจกว่าครับ ช่วงนี้นะครับดาวการเงินช่วงนี้เงินหมุนนะฮะที่บอกว่าเงินหมุนเนี่ยมันมีจังหวะนะครับที่จะแก้ปัญหาเริ่มเริ่มนิ่งขึ้นนะฮะปัญหาเรื่องการเงินหรือปัญหาอะไรที่คาราคาซังอยู่นะฮะจะค่อยๆได้รับการแก้ไขดีขึ้นนะฮะดาวการเงิน ก็ถือว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวก็สูงขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษแล้วก็มีคนช่วยเหลือและมีคนช่วยแชร์นะฮะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้มุมดาวการเงินพอที่จะแก้ปัญหาได้ไม่ต้องกลัวครับไหวอยู่ไหวอยู่นะแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอย่างที่บอกครับมันมีค่าใช้จ่ายใครที่มีบุตรนะฮะใครที่มีลูกลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงช่วงนี้หรือวันนี้นะครับมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมบางอย่างเข้ามานะก็เตรียมความพร้อมหน่อยแล้วกันนะครับซื้อของอะไรในช่วงนี้จะได้ของที่ดีนะฮะแล้วก็ของที่อาจจะเป็นมีราคาถูกกว่าปกตินะครับฉะนั้นวันนี้ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะโอเคครับเรื่องของ ความรักครับคนที่โสดช่วงนี้ทั้งโสดคนไม่โสดนะครับทั้งความรักทั้งสองสถานะเลย เด่นมาก มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่อยากเจอนะครับแล้วก็ความรักเริ่มที่จะคุยกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็เออช่วงนี้มีเสน่ห์นะฉะนั้นผมเลยบอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยากคุยกับใครนะครับโอกาสที่จะคุยแล้วก็สนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมก็มีนะครับแต่ดาวพระศุกร์นะครับยังเล็งดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นใครที่มีคู่มีแฟนนะฮะในช่วงนี้ก็ต้อง เตือนนิดนึงว่า ระวังเรื่องของ มือที่สามนะครับหรือบุคคลที่สามเข้ามาด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยกันแล้ว ต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องงานต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเลยทำให้ช่วงนี้มันอึดอัดใจนะครับฉะนั้นคนโสดโอเคคนที่มีคู่มีแฟนต้องระวังประมาณนี้นะครับสุขภาพร่างกายช่วงนี้กรดไหลย้อนปวดหัวหรือคลื่นไส้ส่วนท่านที่อยู่วัยสวระวังเรื่องของเส้นผมผมหลุดผมร่วงได้ง่าย ริดสีดวงนะครับแล้วก็อาการจุกเสียดแน่นท้องครับโอเคต่อมาชาวราศีกุมครับวันนี้กิจกรรมครับหน้าที่การงานทำสิ่งใดก็ตามวันนี้มีโอกาสนะครับที่จะทำและสำเร็จนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของการแก้ปัญหาเป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการจัดการในเรื่องต่างๆที่มันคาราคาซังนะครับ แต่ทีนี้ต้องเตือนนิดนึงนะฮะว่าช่วงนี้ ดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะครับหรือบ้านครอบครัวนะฮะโคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งภพอริ แปลว่าช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะ ใครที่ มีสัมพันธภาพนะครับเกี่ยวกับคนรักนะครับเกี่ยวกับคนที่เราอยู่ด้วยนะครับหรือคนในครอบครัวนะครับ อาจจะมีเหตุให้แบบ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมากขึ้นหรือทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรแบบจุกจิกไม่ค่อยสบายกายใจนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะต้องเตือนเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานบ้างนะครับมุมดาวการงานคือดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคารเขาย้ายครับย้ายไปอยู่ในภพพันธุนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องมี ปัญหานะครับเกี่ยวกับการทำงานอาจจะ work from home นะครับบางคนอาจจะถูกกลับไปทำงานที่บ้านยกตัวอย่างนะหรือสองครับงานที่ทำอยู่ มันจะมีปัญหาเดิมๆที่ต้องให้รีบกลับไปแก้ไขนะครับวันนี้อาจจะสปีดงานไม่ได้ ไวเท่าไหร่นักนะครับแต่มันจะเป็นงานแก้แล้วก็ปัญหาเดิมๆเราต้องรีบจัดการสะสางกับ ภารกิจแล้วก็ปัญหาที่ มันคาราคาซังมานานประมาณนี้นะครับโอเคนะก็ ยุ่งๆกันนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ยุ่งแบบ เดินหน้าสักเท่าไหร่ มันเป็นการยุ่งที่จะสะสางเคลียร์เรื่องปัญหาแล้วก็ อะไรที่มันเป็นภาระนะครับเดิมๆนะฮะก็อาจจะยุ่งหน่อยเรื่องเหล่านี้นะครับการเงินหมุนเงินได้ทันนะครับยังพอที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายยุกยิกยุกยิกนะฮะก็ยังเยอะอยู่แต่ก็ยังหมุนเงินได้ทันนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครัวเรือนค่อนข้างสูงขึ้นนะฮะจากนี้ไป จะมีเหตุให้ของในบ้านนะครับจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องซ่อมจำเป็นต้องใช้จ่ายนะครับฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายกับบ้านและครอบครัวจะสูงขึ้น ความรักครับอย่างที่บอกมาสักครู่นี้ มันมีเรื่องแบบอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับหรือเรื่องแบบขุ่นเคืองใจนะครับดาวคู่ครองคนรักคือดาวอาทิตย์ และแถมดาวเจ้าเรือนภพพันธุคือดาวพระศุกร์นะครับแล้วช่วงนี้ทั้งคู่เลย มันอยู่ในภพอรินะครับหรือปัญหาอุปสรรคแปลว่าปัญหาเรื่องของครอบครัว จะเริ่มมาแล้วเนาะ รีบๆค่อยๆแก้ไข ใจเย็นๆก่อนนะครับก่อนที่จะแก้แล้วก็ก่อนที่จะสะสางอะไรนะครับอันนี้ก็เตือนข้อหนึ่งไว้นะ โอเคนะครับแล้วก็เรื่องของอ่า ความรักนะครับอีกนิดนึงนะครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือคนในครอบครัวป่วยไข้ไม่สบายระวังเรื่องโควิดนะฮะมันจะเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้หนึ่งภูมิแพ้ครับสองร้อนในข้อสามกรดไหลย้อนข้อสี่ครับช่วงนี้ระวังเรื่องของอาการก็เรียก ผิวหนังอักเสบนะครับผิวหนังหรือตามร่างกายอักเสบนะครับลองมาระมัดระวังนิดนึงนะฮะ เบาๆหรือเลี่ยงๆทานของหวานหน่อยก็ดีนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีมีนนะครับ วันนี้ครับกิจกรรมหน้าที่การงานการทำเสียงก็ตามนะครับวันนี้ มันมีดาวนะครับที่ย้าย ดาวการเงินนะครับ ย้ายไปในภพสาชะ ช่วงนี้ใช้เงินเกี่ยวกับครอบครัวสูงขึ้นใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางสูงขึ้น ระวังรถเสีย แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับหรือว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับที่ จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิก เยอะมากเลยนะต้องระมัดระวังเต็มที่ขึ้นนะฮะแล้วก็ดาวย้ายอย่างคือดาวอาทิตย์นะครับที่อยู่คู่กับดาวพระศุกร์ครับพระศุกร์ก็จะย้ายมาแล้ว แล้วก็มาอยู่คู่เนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในภพปุตตะนะครับ งานเยอะขึ้น โปรเจกต์งาน งานยุบยิบงานจุกจิกอ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่งานหลักนะครับ อยู่ดีเข้ามาเลยนะแปลว่าอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น มีเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องงานบ่อยขึ้น มีคนทาบทามหรือใช้ไว้วานนะครับให้ทำอะไรก็ตามที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจากงานหลักเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าประมาทเรื่องของการงานเนาะ มันมีเหตุปัจจัยให้ต้องรีบแก้ปัญหาสะสางแล้วก็เริ่มโปรเจกต์บางอย่างใหม่ๆแต่ไม่ใช่งานหลักไม่ใช่เป็นงานใหญ่นะครับแต่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับเรื่องของการงานเนาะแล้วก็เรื่องของ เอ่อการเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายนะครับอย่างที่บอกว่าการเดินทางแล้วก็เรื่องของ การใช้ เกี่ยวกับซ่อมรถนะหรือว่าค่าประกันค่าอะไรเกี่ยวกับการเดินทางหรือเกี่ยวกับรถเสียนะครับหรือค่าอะไรกันไม่จุกกระจิกนะฮะเกี่ยวกับงานสังคมนะฮะ นัดหมายเพิ่มขึ้นบ่อยขึ้น เจอคนมากหน้าหลายตาบ่อยขึ้นทุกอย่างเป็นเงินหมดเลยนะครับช่วงนี้ออกนอกบ้านบ่อยนะฮะต่อมาเรื่องความรักนะครับช่วงนี้ ต้องบอกว่า มันมีดาวนะครับดาวคู่ครองคนรักนะครับในช่วงนี้ จะมีระวังปากเสียงกันนะฮะเขาว่าปากเสียงนี่คืออาจจะแบบไม่ใช่แบบทะเลาะแบบขึ้นเสียงอะไรพวกนี้ครับบางทีอาจจะขุ่นเคืองอารมณ์หรือว่าคุยแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการจูนความคิดนะครับบางเรื่องอาจจะคุยแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการพูดคุยการสื่อสารระหว่างกันและกันมากๆครับ ประการปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องของความรักคือเรื่องของงานนะครับเวลาที่ มันมีไม่ตรงกันนะครับมันเลยทำให้ อาจจะเจอกันน้อยลงนะครับหรือว่าดูแลครอบครัว บางคนดูแลครอบครัวหนักกว่าอีกคนนึงอะไรเงี้ยนะฮะ มันเลยรู้สึกว่าโหลดนะครับในช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังหน่อยนะสัมพันธภาพเรื่องความรักครับดูแลใกล้ชิดนะครับแล้วก็ หาเวลานะครับแล้วอย่างน้อยใช้โซเชียลนะครับในการที่จะ เติมความรักความหวานนะครับต่อกันและกันให้มากๆนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้ที่ต้อง ระมัดระวังคือหนึ่งปวดหัวครับ นอกจากปวดหัวนะครับยังมีเรื่องของความดันไมเกรนนะครับอ่าอันนี้มันเริ่มมานะครับข้อสองครับมีเรื่องของการเจ็บคอร้อนในครับแล้วก็เป็นไข้นะครับช่วงนี้อาการแปลกๆนะดูแลร่างกายพักผ่อนให้พอด้วยนะครับแล้วก็ ท่านที่อยู่ในวัยสวครับระวังผมหลุดผมร่วงนะครับต่อมทอนซิลอักเสบแล้วก็เรื่องของริดสีดวงครับต้องระวังหลายอย่างครับช่วงนี้คืออาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะครับดูแลร่างกายด้วยครับเป็นห่วงฮะต่อมาครับชาวราศีมังกรครับมาดูบทสรุปนะครับ เริ่มแรกครับ เรื่องของเสน่ห์ชาวราศีมังกรเสื้อผ้าวันนี้สีสว่างสดใสเข้าไว้โงเ่เฮงเล่งคอไม้หน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะฮะ กิจกรรมครับหน้าที่การงานสิ่งใดที่ทำวันนี้ดูมีความ เหนื่อยเยอะขึ้นนะแล้วก็มีประสิทธิภาพการทำงานเยอะขึ้น ปัญหาอุปสรรคเยอะขึ้นนะเออก็ต้องบอกว่าผลงานนะดี แต่กว่าจะสำเร็จเหนื่อยเยอะหน่อย แต่ก็ เรียกว่างานเริ่มที่จะลงตัวมากขึ้นแต่ก็อย่างนะ ผมมองนะครับว่าคนราศีมังกรกำลังเริ่มต้นโปรเจกต์งานหรือว่าอะไรที่เรากำลังคิดกำลังวางแผนกำลังจะเทสกำลังจะทดลองทดสอบนะครับในช่วงจากนี้ไปนะเพิ่มขึ้นให้รู้ประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็สิ่งที่คุณคิดแล้วก็ทำเนี่ย อนาคตมีโอกาสจะสำเร็จแต่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงระหว่างกลางทางที่เรากำลังจะเริ่มต้นดำเนินการอะไรสักอย่างครับเกิดสักหน่อยนะครับก็ให้ลุยต่อไปในสิ่งที่คุณทำอยู่นะฮะโอเคครับ ก็อยู่ยุ่งๆหน่อยนะครับดูวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวต่อมาครับชาวราศีกุมครับวันนี้เรื่องของ เสน่ห์ชาวราศีกุมครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีสัน สีมงคลสองสีขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะสอง สามหรือสี่กันนะฮะใช้สีมงคลครับแล้วก็เลี่ยงสีที่ไม่ไม่เป็นมงคลนะครับ โงเ่เฮงเด่นของไม้หน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากนะครับสองตำแหน่งนะฮะที่ ทำให้มันดูโดดเด่นหรือว่าทำดวงตามีพลังนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ ระวังเรื่องของปัญหา ครอบครัวนะครับที่ต้องระวังคืออาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวนะฮะมันเริ่มเริ่มนะครับมีความตึงหงิดตึงหงิดอารมณ์แล้วก็รู้สึกจะปะทะคารมใกล้ๆจะปะทะคารมแรงๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้อยากให้ใจเย็นมากกว่าแล้วก็ อารมณ์อร่วยมากกว่านะครับอย่าชนอย่าปะทะนะครับมีอะไรคุยหรือใช้กุศโลบายในการแก้ปัญหานะครับคราวนี้เรื่องของการงานครับวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่ช่วงนี้ดาวการงานโคจรอยู่ในภพพันธุจะโคจรย้ายแล้วนะครับ มันเลยเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาคาราคาซังปัญหาที่มันเคยปะทุเกิดขึ้นมาเตรียมกลับไปแก้เตรียมกลับไปจัดการนะครับโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ ชาวราศีมีนนะครับผู้ที่เกิดในราศีมีนครับวันนี้นะครับเสน่ห์ชาวราศีมีนครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นนะครับสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโงเ่เฮงติงคอไม้หน้าครับ วันนี้อยู่ที่ผิวหน้าให้เกลี้ยงเนียนแล้วก็ถ้าแต่งหน้าก็แต่งแบบออร่าแรงๆนะครับหรือว่าจะแต่งแบบดูผ่องเป็นพิเศษนะฮะอ่าแล้วก็ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะหน่อยนะรวมไปถึงครับเรื่องของ กิจกรรมครับวันนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมีเงินหมุนนะครับแต่ว่าซื้อของช่วงนี้จะได้ของที่ ของดีนะครับหรือว่าของที่ราคาถูกกว่าปกติแต่ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหรือวันนี้ค่าใช้จ่าย มันมี เรียกว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะครับมันไหลพอสมควรนะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษด้วยนะครับอันนี้ที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ในที่การงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือเตรียมทำอะไรใหม่ๆ หรือเตรียมที่จะปรับแปลงดัดปรุงนะฮะแล้วก็เดินทางแล้วก็เตรียมเข้าสังคมเพิ่มมากขึ้นนะครับโอเคนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามมานะฮะท่านที่ฟังคลิปนี้กลางค่ำกลางคืนขอให้หลับสนิทหลับสบายหลับฝันดีครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันจันทร์ขอให้เป็นต้นสัปดาห์ที่มีพลังนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการครับเงินทองไหลมาเทมาครับ โชคดีนะครับเป็นกำลังใจครับ พรุ่งนี้เจอกันนะสวัสดีครับ